โอ้ย คุณสุนทร โอ้โห น่าเห็นอกเห็นใจนะไอ้นาย <laughs> หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณอย่าถือสาภาษาลุงนะ ผมก็ไม่ฉีด ฉีดเลยเนาะอ๋อ ฮอตฮิตกันทั้งโลกคือวัคซีนโอ้โห ผมก็ไม่ฉีดแต่จะโดนบังคับเนื่องจากเดินทางข้ามจังหวัดแล้วโดนกักตัวครับผม อ๋อ เฮ้ยตอนนี้เขาปล่อยแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เขาปล่อยแล้วไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าเปิดไว้แล้วในประเทศ <laughs> มันมีจังหวัดไหนๆที่เขายังควบคุมอยู่นะครับ โอ้ย ควบคุมแล้วเวลาฟังฟังแล้วมันยังไงก็ไม่รู้แล้วครับ ยังไงกันแน่บางทีก็อยากจะ บอกกับหน่วยงาน บางทีก็เปิดเผยอยากเด่นอยากดังจนเกินไปเช่นคลัสเตอร์อะไรโรงเรียน เปิดปุ๊บก็ ก็ไม่สามารถทำการสอนได้ นะติดกันเป็นพันอย่างนี้เป็นต้นโอ้ย มันมันผมว่ามัน มันเอิกกระเริกไปจนกระทั่งไร้ขอบเขตนะครับ ควบคุม ไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ ทั้งทั้งที่ยังไม่เป็นกระเหมารวมกันไปทั้งหมดอะไรทำนองนี้หรือไม่ประการใด เป็นกระต่ายตื่นตูมไปหมดไอ้พวกนี้นะครับนะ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  ก็อ่ะเอาเป็นว่านะคุณสุนทรนะ แม้ว่า เราจะไม่ฉีดแต่ทางส่วนรวมก็กว้างมันถูกภาคบังคับมา นั่นน่ะเราจะมองเห็นว่านั่นคือ อิทธิพลกันแล้วกัน นะของ กระบวนการเรียนการรู้เรื่องของสาธารณสุขของโลกสาธารณสุขของโลก มันถูกกำหนดกฎเกณฑ์มาตั้งแต่ ดับเบิลยู โอ นะฮะ ดับเบิลยู เอช โอ นั่นเองครับผม ให้มีสิ่งนี้ขึ้นมา แต่ละประเทศที่ประกาศภาวะฉุกเฉินในเรื่องของสาธารณสุขนี่เป็นต้นนะครับ นะส่วนทางด้านอื่นถ้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ประการใด ก็อย่าไปติดใจตรงนั้น เพราะว่าคำว่าโรคติดต่อโรคติดต่อเนี่ย จริงๆแล้วทุกคนถ้าหากว่าสามารถที่จะ เพิ่มศักยภาพในการสร้างภูมิต้านทานให้เกิดขึ้นในตัวเองซึ่งพวกเราชาวคณะ ก็ทำกันเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นการงับอากาศก็ไว้ นะกลั้นนานๆเนี่ยมันก็เป็นการ สร้างภูมิต้านทานเพื่อเพื่อ รักษาตัวเราเองโดยกฎเกณฑ์ธรรมชาติ ขณะเดียวกันคือป้องกันป้องกัน ไวรัสไวรอยด์ที่อยู่นอกตัวมันมาปะปนกันในอากาศเนี่ยแล้วก็มีกำแพงกั้นไอ้แค่สองคำพูดเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะให้เราอยู่ได้อยู่ดีอยู่ใดๆก็ได้นะครับอย่างลุงเนี่ยลุงก็ไม่ฉีดอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นโอเคนะเอาเถอะใครจะฉีดก็ฉีดไปแต่ถูกภาคบังคับแล้วก็ต้อง จำยอมนะครับเอาละก็น่าเห็นใจแต่ต้องเข้าใจให้ได้ครับ โอเคนะเมื่อเข้าใจแล้วมันก็เป็นภูมิปกป้องคุ้มครองตัวเองว่าความเข้าใจเป็นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ โอเคที่บอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ ใช่แต่ต้องเข้าใจเป็นเรื่องๆนะ มันจึงจะใช่ประมาณนั้นครับโอเคครับหวังว่าคงจะ ใช้ได้ครับผม